ขอเริ่มต้นกันที่เรื่องราวดีๆกันก่อนก็แล้วกันนะคะเรียกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นทีเดียวค่ะสำหรับ พสกนิกรชาวไทยที่เดือดร้อนนะคะ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบบ้านพระราชทานแก่ครอบครัวนางสาวพัชรีเปาะมะราษฎรตำบลตะลุบันอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีค่ะซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและรวมถึงยังได้มีการมอบทุนการศึกษาพระราชทานแก่ครอบครัวนายอิสมันสะอิดราษฎรตำบลตะลุโบะอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเกี่ยวกับทุนการศึกษานะคะ โดยนางสาวพัชรีเปาะมะอายุ สี่สิบเจ็ด ปีนับถือศาสนาอิสลามค่ะป่วยด้วยโรคต่อมไทรอยด์เป็นพิษและมีความผิดปกติของเซลล์เม็ดเลือดขาวประกอบอาชีพขายขนมไทยนะคะนำไปฝากขายที่ร้านค้าในตลาดแล้วก็บ้านที่คุณพัชรีอยู่เนี่ยนะคะ ได้รับความเสียหายทั้งหลังจากเหตุวาตภัยเมื่อกุมภาพันธ์ปี หกสาม ค่ะครอบครัวไม่สามารถจะรับภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านได้ตัวเองได้ด้วยตัวเองนะคะจึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเมื่อความทราบผ่าฝ่าละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบ้านให้แก่ครอบครัวนางสาวพัชรีให้ได้มีที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยและให้สามารถประกอบสัมมาอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ต่อไปค่ะโดยมีส่วนราชการต่างๆเช่นเทศบาลเมืองตะลุบันสำนักงานธนารักษ์และกองร้อยทหารพราน สี่สี่ศูนย์แปด ช่วยสนับสนุนแรงกายและวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงการมีจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจกันของส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่นางสาวพัชรีเปาะมาและครอบครัวรู้สึกปลื้มปิติกับยังเป็นสิริมงคลกับอย่างสูงสุดในชีวิตที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณายังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเป็นล้นพ้นค่ะ
ส่วนนายอิสมันซาอิดนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี นับถือศาสนาอิสลามพักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามทับสอง หมู่ที่ เก้า ตำบลตะลุโบะอำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สอง คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี โดยในระหว่างเรียนและทำงานรับจ้าง ขายสินค้ามือสองที่ตลาดทุกวันเสาร์และอาทิตย์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว และค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษาของตนเองและน้องอีกสามคนนะครับซึ่งก็ได้รับความเดือดร้อนครอบครัวไม่สามารถรับภาระค่าใช้จ่ายในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้ จึงทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือเกี่ยวกับทุนการศึกษา เมื่อความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนการศึกษาต่อเนื่องเป็นค่าธรรมเนียมในการศึกษาและค่าใช้จ่ายระหว่างการศึกษาให้แก่นายอิสมันจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีในการนี้นายอิสมันซาอิดและครอบครัวรู้สึกปลื้มปิติกับยังเป็นสิริมงคลอย่างสูงสุดในชีวิตที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณายังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอย่างหาที่สุดมิได้นะครับ และในครั้งนี้นะครับพระท่านองคมนตรีเนี่ยก็ได้ เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนสามร้อยถุงไปมอบแก่ราษฎรด้วยนะครับนี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่เวลาประชาชนพสกนิกรเนี่ยเดือดร้อนนึก
ค่ะ
แบบบางทีเข้าตาจนแล้วนะคุณธยา
ค่ะ
นึกถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระ ถึงพระเจ้าอยู่หัวเลยค่ะ
นะครับ เขียนฎีกาเลยแล้วไม่ต้องมีลีลาไม่ต้องมีพิธีรีตองนะ
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นในข่าวหลายๆครั้ง บางทีเขียนด้วยลายมือจำจำน้องคนที่เป็น
ใช่
ป่วยหนักเป็นมะเร็งหรืออะไรที่น้องเขาเป็นมะเร็งอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เขียนถึงในหลวงอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็เล่าว่าเกิดอะไรขึ้นเดือดร้อนอย่างไรเนี่ยนะคะ
นะ ครับ
เนี่ยแหละก็เป็น เอ่อ ความปลาบปลื้มปิติทั้งกับเจ้าตัวเองแล้วก็กับครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ